สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Team Fortress 2 นะฮะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเป็นตัวDemoman นะครับ ซึ่งอาวุธของ Demoman เนี่ยก็มีเนี่ยอย่างที่ผมถืออยู่นั่นก็คือ H Launcher นะครับ อันที่2ก็คือ Sticky Bomb นะครับ อันที่3ก็คืออาวุธรองของมันก็คือดาบนี่แหละฮะ จริงๆมันเป็นขวดครับ แต่ว่าผมได้ drop มา drop item มาก็เลยใช้แม็กแม่งเลยนะครับ โอเคนะฮะ ก็ใกล้เริ่มแล้วอีก16วิเราต้องทำอะไรมาเป็นประเพณีอย่างหนึ่งครับ ไม่ทำมันอยู่ไม่ได้เลยนะฮะ
Mission begins in 10 seconds.
อยุธยา โอ้โห หล่อเบยหล่อเบย จะเริ่มแล้ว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  โอ้โหทั้งเซิร์ฟไปอยู่แค่นี้นะฮะ เซิร์ฟนี้โอ้โหโอ้โห โอ้โห sniper โดนหัวเลย headshot เลยจุดนี้ ไม่เป็นไรฮะ เริ่มใหม่กันได้นะครับ เดี๋ยว sniper อยู่ไหนวะ โอเคเดี๋ยวผมขอไปจัดการ sniper ก่อนกัน ไม่ sniper จะสร้าง sniper โอเคฮะ Death Launcher ก็คือ เนี่ยคือถ้าเราเนี่ยปุ๊บ ยิงไปมันจะยังไม่ระเบิด มันจะรอระยะเวลาหนึ่งนะครับ แต่ถ้าโดนตัวศัตรูเต็มๆเลยเนี่ยมันก็จะบึ้มเลย ก็เกิดเป็นโกโก้ครันช์เลยนะฮะ ส่วนเจ้า Sticky Bomb นี่ก็คือเดี๋ยวดูนะมันก็ปึ๊บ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 มันก็จะยังไม่ระเบิดนะครับ จนกว่าจะมีใครมาโดนมันศัตรูมาโดนมันนะมันถึงจะระเบิด หรืออีกแบบนึงก็คือเรากดให้มันระเบิดดูนะฮะ นะคลิกขวาตูม โอเคเดี๋ยวช่วยเขากันดีกว่าโอ้โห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 โอเคดูแล้วเป็นหนึ่งศพ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้แหลกโอ้ โห ping 21เลยอ่ะ โอ้โหขอโทษนะฮะก็คือ ผมไม่ได้เล่นในคอมนะครับมันก็เลยค่อนข้างที่จะลำบาก ping ก็จะสูงเป็นธรรมดา โดนโดนโอ้ลืมไม่ได้ดูไม่ได้ดู ไม่ได้ดูไม่ได้ดู โดน sentry gun เล่นเลยนะครับ เกิดเร็วดีแฮะ ทางเซิร์ฟมีแค่นี้เอง ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ ผมลืมบอกไป <laughs> ซึ่งความสามารถของเจ้านี่ก็ Demoman ก็ไม่ได้มีแค่นี้นะ มันก็มีไอ้นั่น Rocket Jump นะครับผม Rocket Jump อย่างที่ไอ้หมอนั่นมันนำมาโซเยอร์ทำนะครับ อย่างนี้ปุ๊บไปดูนะครับ ตูมโอเคใช้ได้อยู่ แต่ว่ามันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ หรือว่าผมไม่เล่นไม่เก่ง อันนี้ก็ไม่ทราบนะฮะ แต่โดยส่วนตัวไม่ค่อยชอบเหมาะกับ Soldier เล่นให้ Soldier ทำงาน โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหจะตายแล้วเลย โอ้โห medic medic เมียเด็ก medic โอ้โหโอ้โห อุ้ยตาย ตายเพราะ ANJ นะโอ้โห ฆ่า2ตาย4ให้ตายเถอะโรบิน ผมก็เล่นไม่เก่งเท่าไหร่นะฮะ ตัว Demoman นี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่ Medic medic โอ้โห โอ้โหโอ้โหยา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 งานยากพี่ โดนยังไม่ตายยังไม่ตายอีก ยังไม่ตายอีก โอ้โหมันมาซ้ำถึงที่เลย มาซ้ำถึงตรงนี้เลยเหรอ โอ้ยพี่ใจเย็นพี่ ค่อยคุยกันก็ได้ เออ โดนเลย โอ้โหไม่ค่อยจะฆ่าใครเลย แต่เราก็จะชนะแล้วนะฮะ ยังมีสิทธิ์ชนะ ไม่ยังไม่ต้องยังเถอะตัดมีสิทธิ์ชนะทุง ยา ตายเพราะ medic นี่โคตรเสียเกียรติอะ medic ยา medic ไม่เอา กลัวแล้วหนูไปแล้วหนูไปแล้ว โอ้ย ไม่ตายเถอะทำไมผมเล่นกากนี่นะ โอ้โหเมื่อกี้น่าจะใช้ดาบลุยนะ เข้าไปแล้วฟันแม่งฟันแม่ง ขอทำอะไรสักหน่อยแล้วกัน ฮู้ เคลียร์ไปแล้วแหละ เคลียร์โชว์แค่เมื่อกี้แหละแค่ ไปกันต่อเบอร์นะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหตายเบย โอ้โห sniper ยังจะยิงโดนอีก เอ๊นะ คนบ้านเฮา sniper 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 เราต้องต่อก่อนอุ้ย sentry gun sentry gun อยู่ไหนวะ อุ้ย sentry gun อยู่ไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวยังไม่เห็น sentry gun เฮ้ยเมื่อกี้เข้าไปโดน sentry gun ยิง ลงมาครับลงมาลงมาลงมาดิเฮ้ย ลงมาลงมาลงมาเออ ได้เลย โอ้โห ก็รีเวนด้วย ไปลุยต่อเบย เนี่ยใน Team Fortress นะฮะไอ้นี่แม่งดำอยู่คนเดียวนะฮะก็ค่อนข้างน้อยใจตาก็บอดด้วย โอ้โห แต่ผมชอบประโยคนึงนะฮะที่ใน Meet the Demoman เนี่ยมันได้กล่าวไว้ว่า นายจะดูถูกฉันสินะฉันคนตัวดำตาบอดคิดว่ายิงแกไม่โดนเหรอ จะบอกแล้วให้ปืนของฉันน่ะ มันเล็งมันยิงได้โดยไม่ต้องเล็งออกมาว้าวพูดว่าแล้วโอเคนะชอบประโยคนี้มากเลยปืนของฉันน่ะมันยิงโดยไม่ต้องเล็งอ่ะโคตรชอบเลย จะพูดทำไมเนี่ยฮะ ไปไป เมื่อกี้ก็หมดแต่พูดโดนยิงตายเบยนะ มันติดนะมันติดกดแท็บมากเลยเล่นบีบี ไม่รู้ว่าทำไมมันต้องเผลอกดติดแท็บว่าฆ่าใครเสร็จอีก จุดนี้ ยิงสัมผัสพลังงานได้ต้นต้องกำจัดไอ้นั่นนี้ก่อนนะฮะ โดนเลย เดี๋ยวเลือดก่อน โอ้โหมีสิทธิ์แพ้แล้วนะเนี่ยตอนนี้จุดนี้ ไม่ให้เราไปได้เลยครับมันดักอย่างเงี้ย มันดักขนาดเนี้ย ไปดีกว่า ตายไอ้หนูตาย โอเคได้ข้าม จะ เกือบเปื่อยโดนจนได้ โอ้โห sniper กี่ตัวคนวะเนี่ย ไม่เยอะจังวะ sniper อีก3 นาทีทันไหมวะ ไม่น่าจะเราเตรียมตัวเพ่นป่าราบได้เลยครับ ไม่ค่อยได้ใช้ sticky bomb เลยใช้สักหน่อย อุ้ยโดน เจอ นวมเลยต่อยเลย โคตรเข้มทำเป็นเข้มเลย โอ้ได้ของ ว้าวได้ drop ของให้ก็ดีเหมือนกันนั่น ไปบื้ออย่างเงี้ยมาสร้างเดี๋ยวเขาคง move ไปมั้งครับ เดี๋ยวมาพวกเดี๋ยวมาฉันมาแล้ว โอ้โห sniper แม่งเอ้ย มันดักขนาดนี้เราคงไม่มีโอกาสชนะแน่นอนครับ ทีมมันเยอะกว่านี่เองเยอะกว่าตั้ง1 คนเนี่ยฮะตั้ง1 คนเนี่ย โอ้ ย ไป ไม่ไปทางนั้นเดี๋ยวโดน sniper สอย โอ้โดนอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวต้องสังเกตการณ์สังเกตการณ์ตูม อุ้ยโดนอะไรวะเฮ้ย โอ้โหอยู่ข้างหลังตุ๋ยนี่ว่ะ ไอ้ตุ๋ยเอ้ย ไอ้ตุ๋ยเอ้ย โอ้อย่างน้อยเราก็ไปฆ่ามันนะครับ เราตายเพราะระเบิดตัวเองนี่หว่า ไป ไปเลย Engineer ไม่มาช่วยก็โอเคแล้วแต่มันไม่ได้โอ้ อะไร เดี๋ยวผมขอไปเก็บ โอ้โหยิงปะทะกัน จุบตายยัง โอ้โหมันมีหมอ โอ้โหยิงทะลุกันเลยทีเดียวเชียว โอ้จะแพ้แล้วอีก1 นาทีฮะไม่มีทางทันอยู่แล้วครับช่างเถอะครับแพ้ก็แพ้ครับแพ้เป็นพระชนะเป็นเจ้าอาวาสทุยใช่เวลาเล่นไหมเนี่ย เอ้ยนายอยู่ไหนกันหมดนะเข้ามาสิโอ้โห โอ้โห sniper ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว ชืบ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  sticky bomb แล้วก็มีโอ้โหโอ้โหหยิบ sticky bomb ขึ้นมาพอดีเลย โธ่โคตรเสียเปรียบอะ Demoman อะ มันเหมาะทำลายพวก sentry gun มากกว่าเนี้ย40 วิแพ้ชัวร์ป้าบ หมอมี medic แล้วเหรอวะ
Mission ends in 30 seconds.
Medic ตายหาแล้วเมื่อกี้ โอ้โห อีก24 วิผมเตรียมหาที่หลบดีไหมเนี่ยไม่ได้หรอกมันลูกผู้ชาย ต้องสู้อย่างมาดแมน ต้องสู้อย่างมาดแมนต้องสู้อย่างมาดแมน ตายยังตายยังไอ้นั่นตายยัง โอ้ยอีก5 วิ
4,
หลบในนี้แหละครับ <laughs> ไปแล้ว
You failed.
อย่านะอย่านะอย่านะ อย่านะอย่ามานะ เย่ นะที่ที่ปลอดภัยที่สุดเอ้ยที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะมาหลบในฐานแม่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอเซอร์เอ้ยอยู่ตรงนี้เองโชคดีที่มันวิ่งผ่านไป โอ้ว้าวโอ้เดี๋ยวต่อแถมอีกสักหน่อยแล้วกันนะฮะ เมื่อกี้ก็ไม่ค่อยได้โชว์พาวอะไรกับ ไอ้นี่เลย
Mission begins in 60 seconds.
กับ Demoman ไม่ได้โชว์อะไรเลย โอ้ย จะแพ้อีกเปล่าวะ ไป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  ผมเป็นอันดับหนึ่งแล้วเนี่ยให้ตายเถอะ ผมว่าเพราะทีมเราแม่งกากแน่เลยฮะ เดี๋ยวผมจะโชว์วัฒนธรรมอย่างหนึ่งครับมาเป็นประเพณีถ้าไม่ทำนี่มันอยู่ไม่ได้เลยนะ อ้าว เนี่ยเดี๋ยวดูวัฒนธรรม
Mission begins in 30 seconds.
<laughs> มันจะเยอะศัตรูนะฮะ โอ้ <laughs> ปกติอะผมเล่นเนี่ยเจอบ่อยฮะไอ้พวกแบบเนี้ยแบบพอผมทำแบบเนี้ยแม่งก็จะมีคนมาทำตามเลย โอเคฮะเดี๋ยวเราเสียเวลาพอแล้ว เดี๋ยวเราดักแม่งฮะดัก sticky bomb ดักครับ
Mission begins in 10 seconds.
sticky bomb ดักแม่งครับ ออกมาเละแน่หนู
5, 4,
ออกมาเละแน่หนูพี่พูดคำเดียวออกมาเละ ออกมาเลยพี่ตูมตูมโอ้โหเรียบ โอ้โหดักตายเพียบเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเมื่อกี้เห็นโอเคหลับตาย เป็นไงฮะ ใครว่าไม่ดีโอ้โห สกอร์นี่แบบ12เลยนะ เดี๋ยว sniper โว้ยแม่ง โคตรเก่งเลย sniper เนี่ย sniper ผมยิ่งดักมาก ถ้ารีวิวให้ดูนี่คงแบบ ได้แล้วก็ต้องรีวิวให้ครบทุกตัวนะครับ คุณไม่ทันไรโดน sniper สอยอีกแล้ว Oh my god ยืนเรียงกันอย่าง รอไปครับรอชาตินี้ ไปเดี๋ยวเวลาลุยแล้ว ลุยเลยเฮา ไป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  อุ้ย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  ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บอุ้ยอย่าอย่าอย่าวิ่งเข้ามา อ้าวเข้ามาดิเฮ้ยเข้ามาคิดว่ามีดาบเหรอ อะไรวะมันฟาดทีเดียวหลับเลย โอ้โหจ้า โอ้โหโค้ดไง โอ้โหอยากได้บางจังเลย นม เคเคเค ชุบ มันจะถึง checkpoint แล้วโอ้โห ไม่ได้ ยิงไปเพื่อควาย แล้วมันจะมาถึงละปึ๊บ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  ไม่ดีเดี๋ยวผม sticky bomb ดักมันก่อน เอ้าโดนอีกแล้ว ช่างแม่งครับไปเป็น ผมมาผมมาปุ๊บผมมา ผมมา ผมมาผมมาผมมา ผมมาผมมา เร็วผมมาจะได้กด เร็วพี่เร็วเร็ว เร็วเร็วครับให้ไวเลยครับ โอ้ยกดแม่งมันไม่มีโอ้ยโดน โอ้โห รอบแทงข้างหลังเรามี spy เราอยู่ตรงนี้นะ โอ้โหเน็ตเน็ต โอเค นี่ผมก็เดาไม่ได้ว่าเขาจะชนะ ไปไปไปลุยลุยลุย ชุบ มีใครอยู่ด้านเปล่ามีใครอยู่เปล่า ยิงรถมาก่อนยิงไม่ถึงด้วยนะประเด็น โอ้โห engineer นี่เก็บเรียบเลยเว้ย Engineer spy ป่ะเฮ้ยเรา spy ป่ะ spy เอาไม่ใช่ให้ โอ้โหโอ้รู้ว่าแม่งยิงใคร ยิงจุดนั้นนี่เอง เจนสัมผัสได้แล้วว่ามันยิงใคร โอ้โหโอ้โหโอ้โหระเบิดแม่ง โอ้โหระเบิดแม่งไกลโคตรเลยอ่ะ โอ้ยไปไหน แต่รถของมันก็ยังไม่ขยับมันก็ยังเสร็จเราอยู่ดีเหมือนกันอ๋อเข้ามาขยับรถมาครับก็มี โดนกันไปเถอะ โอเค ดาบลุยอะบูอะปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บมาโชว์สักหน่อย นี่อโยธยาเลยครับสมัยอยุธยา นายบอดนะฮะเติมมาให้ฮะบางอาจารย์นายบอดข้างบนข้างบนข้างบน ข้างบนข้างบน โดนด้วยเชดเก้ คิดว่าจะโดน ขึ้นได้ไหมขึ้นไม่ได้ ปึ๊บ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 ยิงไปมั่วฮะเดี๋ยวมันก็โดนฮะเอ็กแวนเชอร์มันรัศมีก็ค่อนข้างใช้ได้อยู่ โอ้โห โอ้โห คิดจะบุกเข้ามามันข้ามเสือน้องคิดผิดแล้วน้อง น้องน้องหนีไปไหนน้องโอ้โหลุม จุดนี้ลูกเอะโดนระเบิดตัวเอง หมดยังหมดแล้วนะหมดแล้วนะ เบิดโอ้โหกระสุนเหลือ2อันยิงไปแล้ว ได้ ปึ๊บ ปึ๊บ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  ไป โอ้ยใครวะเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะเฮ้ย โอ้โหอุ้ยอะไรวะเฮ้ย โอ้อยู่ข้างบนมองไม่เห็น
5 minutes left in the mission.
มันชนะแล้วแน่นอนอย่างนี้ แพ้อีกแล้วเหรอ ไม่เอานะพวก โดนแน่ครับในจุดนี้โดนแน่ หนีแล้วนี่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  มันชนะแล้ว มันชนะแล้วมันชนะแล้วหนีแล้วหนีแล้วมันหลบมุมนี้มันหลบมุมนี้ โอ้มันตามมามันเห็นจิบหายแท้ตายตายตายนั่นแหละตาย อุ้ยพี่โอ้โหโอ้ยิงไม่ตาย เอะตายจนได้ไม่น่าทักเลย โอ้โหคิดว่ามุมนี้จะรอดแล้วซะอีก โอเคนะครับวันนี้ก็เพียงจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ